สวัสดีค่ะครูอัสนะคะ วันนี้มาเจอกันช่วงเที่ยงนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะ ทำตามที่ไปโพสต์ไว้ในช่วงแรกนะคะว่าเดี๋ยวจะมาไลฟ์นะคะ อธิบายให้ฟังเรื่องของการที่กรมสรรพากรประกาศออกมาแล้วนะคะว่าโอเค ต่อไปเนี่ยถ้าในการเดินเรื่องอะไรกับกรมสรรพากรเนี่ยนะคะ ก็ไม่ต้องมีการคัดนะคะในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับนิติบุคคลนั่นเองเดี๋ยววันนี้จะมาอ่านภาพข่าวนี้ให้ฟังนะคะ เดี๋ยวรอสมาชิกเข้ามาสักนิดนึงก่อน ถ้าไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากทักทายกันหน่อยว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ทานข้าวหรือยังนะคะ นี่ก็เที่ยง6นาทีใช่ไหมคะก่อนมีเวลาแป๊บหนึ่งสักประมาณ15นาทีก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าเรียงข่าวนะคะ รวมถึงเนี่ย ก็จะเป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งเหมือนกันนะคะ เรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มจะขยับหรือเปล่ายังไงเห็นมีภาพข่าวออกมาเยอะแยะเลยนะคะว่า จะขึ้นเป็น10ไหมจะ9ไหมโน่นนี่โน่นนั่นนะคะ เดี๋ยววันนี้มาเมาส์มอยเรื่องนี้ให้ฟังสักนิดหนึ่งถ้าไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็หัวใจมาสักนิดหนึ่งตอนนี้ประชาสัมพันธ์นะคะหน้าเราเรียกกันว่า YouTube ของบัญชีอย่างง่ายเนี่ยก็ไม่สามารถเรียกกลับมาได้นะคะ หายไปถูกแฮ็กไปอย่างถาวรแล้วนะคะดังนั้นสิ่งที่เราเรียกกันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทางครูอัสเองนะคะ กับทางทีมบัญชีอย่างง่ายแล้วก็สร้าง YouTube ขึ้นมาใหม่นะคะหรือยังไงฝากสมาชิกนะคะ กด Subscribe หน่อยนะคะ เสียดายมากเลยมี Subscribe แบบโอ้โหเป็นแสนเลยหายไปโดนแฮ็กไปซะก่อนนะคะ ดังนั้นค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะคะสมาชิกเข้ามาแล้วเยอะแยะเลยโอเคขอบคุณมากเลย ไม่เห็นจำนวนคนที่ไลฟ์แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรามาเรียบเรียงกันในข่าวแรกกันเลยนะคะสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่โพสต์ไปในหน้าแฟนเพจบัญชีง่ายนะคะว่า ทางกรมสรรพากรนะคะ ก็มีการประกาศออกมานะคะ เดี๋ยวขอภาพข่าวขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ เป็นประกาศของกรมสรรพากรนะคะ ในการดึงข้อมูลนะคะ จากกระทรวงพาณิชย์นะคะ จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้นั่นเองนะคะ ซึ่ง อันนี้ข่าวกำลังขึ้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสมาชิกสามารถเข้าไปดูในหน้าแฟนเพจบัญชีง่ายได้นะคะก่อนเอาภาพนี้แปะเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ที่ผ่านมาสมมุติว่านะคะ เราจะไปดีลอะไรกับกรมสรรพากรเนี่ยนะคะ เราต้องมีการเตรียมข้อมูลไปค่อนข้างมาก ล่าสุดเปลี่ยนทั้งชื่อบริษัทเปลี่ยนทั้งกรรมการเนี่ย โอ้ยคุณขานะคะ ต้องมีการไปคัดหนังสือรับรองนะคะ ระยะเวลาไม่เกิน 30 วันนะคะ บอจ. 5 โอ้ยหลายอย่างมาก ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เซ็นเกือบทุกหน้า ประเด็นเลยณวันนี้นะคะ ขอบอกก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยภาครัฐเขายอมคุยกันแล้วนะคะ และเขายอมส่งข้อมูลหากัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เราเนี่ยนะคะฝั่งผู้ประกอบการเนี่ยวิงวอนขอร้องเนี่ยมาหลายครั้งมากเหลือเกินว่าอยากให้คำว่าเทคโนโลยี ถ้ามันจะเกิดขึ้นขอให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นเรื่องแรกๆ เปลืองกระดาษเหลือเกินเสียเวลามากๆ เพราะเนื่องจากว่าข้อมูลของการจดบริษัทค่ะ จะไปอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์คุณต้องจำไว้ก่อนนะข้อมูลการจดบริษัทจะไปอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์สมมุติตอนนี้นะคะอย่างวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยก็โทรไปหาผู้ช่วยคนหนึ่งก็บอกว่าจองชื่อบริษัทนี้หน่อยนะคะชื่อนี้ชื่อนี้เดี๋ยวก็จะจดใหม่แล้วนะคะเราต้องไปกระทำที่กระทรวงพาณิชย์เสร็จแล้วตอนจดบริษัทก็ต้องไปจดที่กระทรวงพาณิชย์แต่ว่าข้อมูลของนิติบุคคลของบริษัทอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะแต่ในเรื่องของการเสียภาษีเราต้องไปเสียที่กรมสรรพากร กรมสรรพากรอยู่ภายใต้กระทรวงการคลัง เราไปจดบริษัทที่กระทรวงพาณิชย์กระทรวงสองกระทรวงนี้คนละกระทรวงกันวันนี้นะคะเขาก็เริ่มทำการเชื่อมข้อมูลเข้าหากันดังนั้นนะคะวันนี้กรมสรรพากรก็ออกมาประกาศแล้วนะคะก็ลง เขาเรียกว่าลงชื่อไปจริงๆตั้งแต่สิงหาแล้วนะเรื่องนี้นะคะเห็นลงวันที่ตั้งแต่สิงหาแล้วนะคะ เป็นข่าวที่อยากจะบอกว่าต่อไปหลังจากนี้นะไม่ต้องไปคัดหนังสือรับรองนะคะบอจ5อะไรพวกนี้นะคะ รายชื่อผู้ถือหุ้นคือบอจ5บอจ5คุณต้องฟังให้เข้าใจนะบอจ5รายชื่อผู้ถือหุ้นไม่ต้องหนังสือรับรองไม่ต้องนะคะก็ยกเลิกแล้วสามารถดึงข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ได้อันนี้แอบเมาส์นิดนึงกลับเข้ามาที่หน้าจอสักนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ประเด็นคืออย่างนี้คุณขาล่าสุดอันนี้ล่าสุดนะอันนี้เมาส์เลยนะไม่รู้ใครดูอยู่หรือเปล่านะถ้าใครเป็นธนาคารก็อย่าว่ากันนะคะกลับไปเปิดบัญชีธนาคารนะคะพอไปเปิดบัญชีธนาคารเนี่ย ธนาคารบอกว่า ยังเปิดไม่ได้ค่ะครูอัสเนื่องจากบริษัทของครูอัสนะคะยังจดไม่ถึงอาทิตย์เราไม่สามารถที่จะดึงข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์มาเปิดธนาคารให้ได้ คือเข้าใจว่าแบบเฮ้ยเนี่ยสมาชิกใครใครเป็นบ้างคุณลองพิมพ์มาก็ได้ คุณจดบริษัทวันจันทร์ก็แล้วกัน คุณเว้น1วันอังคารคุณว่างวันพุธคุณไปเปิดแบงค์ คุณไปเปิดแบงค์เลยนะแล้วแบงค์นี้เนี่ยซีเรียสว่าจะต้องดึงข้อมูลความมีตัวตนความมีอยู่จริงจากกระทรวงพาณิชย์ได้ก่อนถึงจะยอมให้เปิดธนาคารได้ นี่ก็มีเหมือนกันลองเดาดูก็ได้ค่ะว่าท่านไหนคิดว่าเป็นแบงค์อะไรหรือไม่อยากบอกชื่อแบงค์พิมพ์สีมาก็ได้เนื่องจากธนาคารของประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะมันมีหลายสีมากนะเดี๋ยวเรารอ1นาที ข้างหลังรู้ไหมว่าสีอะไรรู้ไหม เลขาดิฉันเองนะคะ2คนนะคะรู้ไหมที่อยากจะมาพูดธนาคารสีอะไร คะสีเขียว <laughs> ไม่ใช่ นะคะซึ่งธนาคารนี้นะคะก็จะบอกว่าจริงๆแล้วก็ถือว่าดีนะคะในการต้องรอข้อมูลดึงข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์นะคะแต่ว่า วันนั้นกว่าไปจดบริษัทวันจันทร์ใช่ไหมคะแล้ววันพุธก็ไปเปิดเนี่ย ท้ายที่สุดไม่ต้องรอเพราะว่าเคยเหมือนกันเคยเชื่อในบริบทนี้ว่าต้องรอให้ข้อมูลเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ขึ้นก่อนนะคะแล้วถึงจะมาเปิดบริษัทได้จริงๆไม่ใช่นะคะ <coughs> อย่างเคสนี้เนี่ย สุดท้ายก็เปิดได้นะคะไม่ต้องรอ1เดือนหรือไม่ต้องรอ1อาทิตย์แต่ว่าเจ้าหน้าที่ต้องมีการคีย์สดเข้าไปคีย์เข้าไปแทนที่จะดึงข้อมูลจึ๊บมันจะขึ้นในหน้าฟิลเตอร์ช่องต่างๆให้อย่างเคสนี้ก็ต้องคีย์เข้าไปนะธนาคารเริ่มมาหลายสีแล้วนะคะ <coughs> สีม่วง เฮ้ยสีฟ้าธนาคารอะไร อ๋อเหรอไทยกับสีฟ้านะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ฝ่ายกำลังจะบอกก็คือว่ามันเป็นเรื่องดีที่เขาต้องถึงข้อมูลมาเพื่อแสดงความมีอยู่จริงคุณก็ต้องเข้าใจนะเพราะว่ามันจะมีบริษัทนอมินีหลายอย่างนะคะที่เปิดมาเนี่ยเพื่อรับรายได้แล้วก็ปิดไปหนีไปจบนะคะไม่ต้องเสียภาษีไม่ต้องอะไรยังไงนะคะซึ่งเรื่องนี้ธนาคารเขาก็ทำดีอยู่แล้วนะแต่เราสามารถที่จะงัดกลับไปได้ว่าเรามีเวลาแค่นี้เราต้องการให้คุณคีย์ข้อมูลเข้าไปการที่เจ้าหน้าที่สะดวกในการดึงข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ขึ้นมาในระบบเพื่อแสดงความมีตัวตน ไม่ต้องคีย์อะไรใหม่ เข้าใจนะคะแต่ถ้าคุณจำเป็นต้องเปิดให้เร็วกับธนาคารนี้เท่านั้นเนี่ยนะคะคุณให้เขาคีย์อินเข้าไปเลยพูดดีๆสามารถทำได้นะคะก็เรียบร้อยไปนะคะได้รับความช่วยเหลือจาก เจ้าหน้าที่ธนาคารเรียบร้อยสีม่วงนั่นเองนะคะกลับเข้ามาอีกข่าวหนึ่งนะคะเดี๋ยววันนี้ก็มาแป๊บเดียวก่อนละกันเดี๋ยวก่อนจะมีไปข้างนอกนะคะ กลับเข้ามาอีกข่าวหนึ่งนะคะเมื่อวานเพื่อน capture หน้าจอมานะคะแคปมาปึ้งส่งมาแล้วก็ด่ามาเลยนะคะว่าโอ๊ยทำไมรัฐบาลทำแบบนี้งั้นงี้งุ้นงั้นนะคะขอภาพข่าวหน่อยนิดนึงขึ้นแบบไวๆนะคะ อดีตขุนคลังนะคะสอนรัฐบาลนะคะแก้ถังแตกโดยการขึ้นแวตเป็น 7% นะคะแล้วก็อีกเสนออีกอันหนึ่งนะลดเงินเดือนข้าราชการแต่ประเด็นความเจ็บปวดของเจ้าของกิจการคือ ด้านไปพูดคำว่าขึ้นแวตเป็น 9% ทีมงานเอาภาพลงกันนะคะอย่าเอาลงตู่ขึ้นมากนะคะดังนั้นเรื่องราวที่เมื่อวานนะคะมีสำนักข่าวนะคะก็จากข่าวสดนั่นเองนะคะเขียนเอาไว้ ว่าอาจจะมีการเสนอนะคะทางภาครัฐเนี่ยขึ้นแวตเป็น 9% ในปี 64 อะไรก็ว่าไปเพื่อเตรียมตัวเพราะตอนนี้โควิดเนี่ยมันก็ทำให้หลากหลายธุรกิจเนี่ยเจ็บปวดนะคะรัฐก็อุดกันไปในหลายส่วนใช้เงินกันไปในหลายอย่างซึ่งเรื่องนี้เราเข้าใจมันไม่ได้เป็นแต่ประเทศไทยมันเป็นทั่วโลก แต่ประเด็นมันคือเป็นข่าวที่ออกมาในช่วงเวลานะคะใกล้เคียงกับเรื่องราวเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มในการหมดนะคะหมดสิ้นอำนาจในการลดภาษีมูลค่าเพิ่มตอนนี้ขวัญบอกนิดนึงเดี๋ยวอีกสักพักนึงจะมีการใช้ข่าวเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนี่แหละนะคะสำนักข่าวก็คงจะเอาเข้ามาพูดคุยแหละประเด็นคือจะเป็นอย่างนี้นะคะคือ ภาษีมูลค่าเพิ่มของประเทศไทยจริงๆแล้ว 10% 10 นะไม่ใช่ 7 แต่ก็มีการประกาศลดลงมาให้เหลือ 7% มาโดยตลอดโดยสิทธิการประกาศนั้นมีอายุ 1 ปีและมันจะประกาศทุกครั้งตอนเดือนตุลาซึ่งเดือนหน้าเดี๋ยวภาพข่าวเนี่ยว่าเอ้ยเดี๋ยวแวตจะขึ้นเป็น 10 จะขึ้นเป็นนู่นเป็นนี่เดี๋ยวมาแน่นอนสำนักข่าวใช้เรื่องนี้ในการดึงคนเข้าเว็บแน่นอนคุณเข้าใจนะคะดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะมันก็จะเป็นช่วงปลายของอำนาจสิทธิ์ในการประกาศลดภาษีมูลค่าเพิ่มลง นึกออกไหมคะดังนั้นเดี๋ยวข่าวมันก็จะออกมาเป็นว่า จากอะไรนะ จาก 7 ในปัจจุบันจะขึ้นเป็น 10 หรือเปล่ามันจะหมดแล้วให้ใจเย็นๆเพราะการกระโดดขึ้นไปภาษีมูลค่าเพิ่ม 10% ปึบปับเนี่ยมันเป็นการสะเทือนวงการมากหากรัฐบาลจะทำจริงๆเขาต้องบอกล่วงหน้ากันพอสมควรมากๆนะคะเพราะระบบบัญชีของไทยโปรแกรมบัญชีทั้งหมดถูกเซตเอาไว้เป็น 7 หมดซึ่งใน 7% ของประเทศไทยที่มีการเก็บเนี่ยไม่ได้สูงที่สุด นึกออกไหมคะแล้วก็ไม่ได้ถูกที่สุดประเด็นก็คือใน 7% เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนผสมระหว่างภาษีมูลค่าเพิ่มกับภาษีท้องถิ่นนะคะมูลค่าเพิ่มจริงๆเนี่ยใน 7 มันมีแค่ 6.3 คุณฟังคร่าวๆก็พอเดี๋ยวสักพักนึงคุณจะได้เห็นข่าวแน่นอนนะคะแล้วมันจะแบบใน 7 นั้นนะก็จะมีภาษีท้องถิ่นอีก 0.7 ดังนั้นสิ่งสำคัญนะตอนนี้ กำหนดนโยบายเขาเรียกว่าประกาศฉบับนี้มีสิทธิ์แค่1ปีทุกๆครั้งทุกๆตุลาก็จะมีการออกประกาศใหม่ออกประกาศใหม่มาเรื่อยๆอยากให้ทุกท่านนะคะให้ใจเย็นๆการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มปึบปับเนี่ยปึบปับวันนี้ประกาศอาทิตย์หน้าใช้วันนี้ประกาศเดือนหน้าใช้มันเป็นอะไรที่มันเป็นไปได้ค่อนข้างยากมากต้องบอกเป็นระยะเวลานานมากนึกออกไหมคะซึ่ง <coughs> มันจะสะเทือนมากถ้าเป็นอย่างนั้นซึ่งขวัญก็ไม่ทราบว่าจะเป็นหรือเปล่านะคะแต่ก็ภาวนาให้มันอยู่ในอัตรานี้แหละแค่อีก 7% นี่ก็ นะคะธุรกิจบริการเนี่ยรายได้ทุกบาทมีภาษีมูลค่าเพิ่มที่เป็นภาษีขายแต่เราเนี่ยภาษีซื้อไม่มีนะคะดังนั้นทุกวันนี้เนี่ยจ่ายเฉลี่ยล้านละ 50,000 นี่ก็จบละธุรกิจซื้อมาขายไปเนี่ยล้านละ 20,000 นี่ก็ยังพอมีภาษีซื้อไปตัดหลายคนที่มาเรียนด้วยกันคุณจะเข้าใจในเรื่องของค่าเฉลี่ยนะคะของการจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ยใน2เรื่องนี้เรื่องแรกของการติดต่อกรมสรรพากรต่อไปนะคะบริคณห์สนธิ รายชื่อผู้ถือหุ้นบจ.5 นะคะทางภาครัฐเองก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาส่งต่อข้อมูล API ส่งข้อมูลหากันเรื่องนี้เป็นเรื่องดีเรื่องที่2ในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มจะขึ้นเป็น 9% จะได้เป็น 10% หรือเปล่ายังคงเป็นข่าวอยู่ไม่ใช่เรื่องจริงที่จะประกาศใดๆนะคะดังนั้นเนี่ยขวัญมาบอกอัปเดตข่าวสารเอาไว้ให้เพราะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคุณจะเห็นข่าวในเรื่องของแวตแน่นอนให้ใจเย็นๆนะคะให้ใจเย็นๆดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าแบบนี้ก่อนว่า ในปัจจุบันสถานะของเราที่เป็นการทำธุรกิจหรือเป็นผู้ประกอบการเนี่ย เราทำหน้าที่ถูกต้องดีแล้วหรือยังใครที่ทำบัญชีชุดเดียวมาอยู่แล้วนะคะให้คนอดทนแล้วก็ประคองตัวเองเอาไว้การกลับไปอยู่ใต้ระบบนอกระบบเนี่ยมันอาจไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องนะคะหรือบางคนเนี่ยที่ ค้าขายนะคะมีขาหนึ่งอยู่นอกระบบยังเข้าไม่เต็มรูปนะคะคุณก็รู้สึกดีว่าคุณก็มีความระมัดระวังว่าอุ๊ยตายแล้วจะโดนย้อนหลังหรือเปล่าถ้าโดนย้อนหลังจะเสียภาษีมูลค่าเพิ่มย้อนหลังเยอะแยะเป็นล้านหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยท่านไหนที่ยังไม่ได้ก้าวเข้ามาในระบบบัญชีชุดเดียวอย่าง 100% ก่อนก็อยากจะเชิญชวนนะว่าค่อยๆนะคะตัดสินใจแล้วเข้ามาเถิด ทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยปลอดภัยเนี่ยมันจะสบายใจกว่าเยอะมากนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านถ้ารู้สึกว่าการอัปเดตข่าวสารแบบนี้ดีนะคะยังไงฝากกด หัวใจรัวๆนะคะตรงข้างไหนไม่รู้ก็ฝากกดหัวใจรัวๆให้สักนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวทางเพจบัญชีอย่างง่ายกำลังจะมีการอัปเดตนะคะโครงสร้างใหม่ๆมากมายนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยได้อัปเดตเข้าถึงข่าวสารได้ดีขึ้นมากกว่าครูอาจจะมีวิทยากรคนอื่นมาช่วยนะคะในการบรีฟบัญชีให้คุณเนี่ยได้เข้าใจได้มากขึ้นนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าดีจังเลยมาฟังตรงนี้สักแป๊บหนึ่งสัก10นาที15นาทีพิมพ์คำว่านะจ๊ะมาก็ได้ นะคะทานข้าวให้อร่อยนะคะสำหรับกลางวันวันนี้นะคะเดี๋ยวก็ต้องเตรียมตัวไปข้างนอกแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ